มาตั้งแต่ตีสี่
วันนี้ราคาไข่เท่าไหร่คะ
วันนี้ราคาไข่เบอร์สองอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ร้อยสามสิบห้าบาท
อืม ราคาไข่นี่ถือว่าขยับไหม
ราคา ราคาไข่ขยับลงค่ะ
ขยับลงเนาะช่วงนี้
เฉพาะเบอร์เล็ก ถ้าเบอร์ใหญ่ไม่ขยับ
ยังอยู่ที่ราคาเดิม
เบอร์ใหญ่ ยังอยู่ที่ราคาเดิมแต่
ช่วงนี้ปัญหาของแพงมีไหมครับ
ของแพงก็แพงทุกอย่าง อาหารไก่แพงขึ้น
ขึ้นไหมปรับขึ้นไหมหัวอาหาร
ปรับขึ้น ใช่
เยอะเลย
ก็มันก็เถิบขึ้นเรื่อยๆ
ถือว่ากำไรน้อยลงไหมครับ
กินน้ำกินหมด กำไรก็จะน้อยลง เพราะว่าคนงานก็ต้องเพิ่มขึ้น
อืม โอ้เพิ่มคนงานของเรานี่ฟาร์มเราเลี้ยงเยอะไหมฮะประมาณ
ใช่ ก็หลายหมื่นตัวอยู่
หลายหมื่นตัวโอ้แล้วไข่แต่วันผลิตได้เท่าไหร่ครับวันผลิตส่วนมาก
ใช่ วันหนึ่งผลิตได้ก็หลายหมื่นฟองอยู่
อืมก็ขายสดกันทุกวัน
ขายสดทุกวัน
อ่าส่งไกลไหมครับ
ก็มีมารับจากไกลสุดก็น่าจะอุดรแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้นะ
ใช่อุดรมารับ
โอ้ส่งไกลถึงอุดรนะครับฟาร์มไก่เราตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
บ้านอาจารย์
บ้านนาจารตำบล
ตำบลบ้านเออตำบลบ้านเอื้องอำเภอศรีสงคราม
เอื้อง อ๋อ ทำมานานหรือยังครับตรงนั้น
โอ้ร่วมสามสิบปีแล้วนะคะ
สามสิบปีไม่นับข้างในใช่ไหม
เอานับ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 
<laughs> นับรวมไหมไหม
ได้ประสบการณ์เลี้ยงไก่มาร่วมสามสิบปีแล้ว
อ๋อ อื
อ่า
มนี่นี่นะครับนี่นี่
ลูกค้าเห็นไหมลูกค้า
ลูกค้าขาประจำเลยเออ
ขาประจำค่ะ นะคะ
ขาประจำเยอะเลยนะครับฟาร์มไก่จะมาขายส่งในช่วงเช้านะครับที่ตลาดศรีสงคราม
ใช่ ถ้ากลางวันที่ฟาร์มนะคะ
ก็ถือว่า อยู่ที่ฟาร์มนะครับติดข้างทางเลย
ใช่ ติดถนนเลยค่ะ
อ๋อ
มีแลนด์มาร์คเป็นบ้านยายดม
โอ้ตรงข้ามกับ
บ้านยายดม
บ้านยายดมนะครับหลังใหญ่ๆ
ใช่
อ๋อนี่นะครับไข่ไอ้ร้อยสี่สิบนี่คือเบอร์
คฤหาสน์ เบอร์ศูนย์ค่ะ
ทำไมขายร้อยสิบสี่สิบมันมันใหญ่สุด
ใหญ่สุดค่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งร้อยสามสิบเบอร์สองราคาลดลงหล่นลงไปอยู่ที่ร้อยสิบห้า
อืม เออมันก็โดดกันอย่างเนาะโอ
โดดมากเลย้จ้ะ ไข่ช่วงนี้ไข่เล็กออกเยอะ
โดดมากเลยนะครับ แปลว่าไข่เล็กขายดี ราคาเลยโดด
ใช่
เอามาอุดหนุนนะครับ
ไข่เล็กมีมีปริมาณเยอะ
แม่ค้าใจดีนะครับมีแจกมีแถมไข่แตก
ใช่ ใช่ แจกฟรีแจกเพื่อนด้วยเหรอ แจก